สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลูกๆ ทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้แต่สาก็จะมาบอกคุยเล่าเรื่องที่สาได้ทำ YouTube มานะคะ ก่อนอื่นสาก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ ทุกคนที่ให้กำลังใจสา แล้วก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม ได้ทำให้สาน่ะผ่านกฎ YouTube ได้แล้วค่ะ <laughs> ที่สาทำ YouTube มาก็ได้หนึ่งปีแล้วนะคะ ปีตอนนี้ก็เป็นปีกว่าไปแล้วเนาะ ตอนที่สาผ่านกฎตอนนั้นสาก็จะครบหนึ่งปีพอดี สาก็ได้ผ่านกฎของ YouTube หนึ่งพัน คนติดตาม แล้วก็ สี่พัน ชั่วโมงนะคะ อันนี้สาก็ผ่านมาแล้วนะคะ แล้วก็สาถึงมาจะมาขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลูกๆ ทุกคนที่ให้กำลังใจสาและก็ที่ให้สาได้มีวันนี้นะคะ แล้วทีนี้วันนี้สาก็จะได้มาพูดให้เพื่อนๆฟัง แล้วก็จะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆอีก ที่กำลังทำ YouTube ใหม่นะคะ หรือว่ายังไม่ผ่านกฎเหมือนสาเนาะ อ่าแต่สาก็จะมาบอกเพื่อนๆว่าให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ยังไงเรายังไม่ผ่านกฎตอนนี้ทำไปเดี๋ยวมันก็ผ่านเหมือนสา อย่าไปคิดว่าถ้าเราทำแล้วว่าเออยังไม่ผ่านยังไม่ผ่านทำไปมันก็มีผ่านถึงเราจะไม่เก่งแต่เราทำทุกวันในที่สุดเราก็ทำได้นะคะ ทุกอย่างนะคะ มันก็ไม่ใช่ แต่ว่าไม่ใช่ยากก็ยากอยู่นะคะ จะว่าแต่ว่ายากความยากมันก็ทำให้เรานะมีความแบบว่าไอ้กระตือรือร้นหรืออยากทำถ้าเรามุ่งมานะในวันที่สุดเราก็ถึงวันนี้เหมือนสานะคะ อย่าท้อ การท้อมันไม่ทำให้อะไรดีขึ้นนะคะ เราทำไปเรื่อยๆเหมือนที่ทำคลิปบางคนถ้าเกิดว่าเราทำไปเขาอาจจะว่าโอ๊ยไม่มีใครมาดูหรอกจะทำไปทำไมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะทำไปแล้วเมื่อไหร่จะผ่านกฎเมื่อไหร่จะนี่ได้เงินหรือยัง อันนี้ถ้าเราจะมาคิดถึงอยู่จุดนี้ตลอดว่าได้เงินหรือยังได้เงินหรือยัง อันนี้ทำให้เราท้อก็ที่หนึ่งเลยนะคะที่ให้เราท้อแต่ถ้าเราทำไปแล้วยังไงเราก็มีงานยังไงเราก็มีเงินอีกด้านหนึ่งแล้วอยู่ใช่ไหมคะและทีนี้ถ้าเราทำไปเหมือนที่สาทำเราก็บอกว่าเราทำไป เพื่อที่เรามีอะไรที่คนอื่นเขาไม่มี แล้วก็แต่ละคนมันมีไม่เหมือนกันนะคะ จะมีความคิด จะมีประสบการณ์ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เรามีนะคะ ถ้าเราเอามาแบ่งปัน บางคนเขาก็ขอบคุณ บางคนเขาก็จะคิดยังไงก็แล้วแต่ อันนี้เราสิ่งที่เราภูมิใจที่สุดคือ เรามีแต่ให้ ถ้าใครจะเอาไม่เอา อันนี้เราก็ไปบังคับไม่ได้ เหมือนว่าเราจะไปยัดอะไรเข้าปากคนอื่นไม่ได้ ถ้าเขาไม่อยากกินใช่ไหมคะ อ่า สาก็จะมาบอกว่าทำไปในที่สุดเพื่อนๆทุกคนก็ผ่าน อย่าท้อ การท้อมันไม่ทำอะไรให้ดีขึ้น สู้ไปด้วยกันนะคะ อ่า ที่สาทำ สาเริ่มต้น อ่า จาก YouTube ยังไง ทีนี้เดี๋ยวสามาเล่าให้ฟังอีกนะคะ ว่าที่ทำเริ่มต้นทำ YouTube เนาะ อันนี้ <coughs> ขอโทษครับ อันนี้สาก็แค่เอามา วันนี้ก็แค่มาขอบคุณที่เพื่อนๆที่ทุกคนที่ให้สาได้มีวันนี้ แล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรดี ก็ดีใจที่ผ่านกฎมา อันนี้แหละค่ะ ที่คนเราก็ไม่มีอะไรที่ภูมิใจเท่ากับในสิ่งที่เราทำไป แล้วก็เราว่าเราทำได้แล้ว แต่บางทีก็อาจจะมีคนมาพูดกับเราว่า เออ ทำไปคอนเทนต์ไม่ดีอย่างโน้นอย่างนี้ อ่า ถ้าเราไปฟังแล้ว ไม่มีใครที่ทำมาใหม่ๆ แล้วจะเพอร์เฟกต์ไปทุกคนนะคะ มันก็เริ่มตั้งแต่ก้าวแรก แล้วก็มันจะมีก้าวที่สอง ก้าวที่สามขึ้นไป เหมือนเราขึ้นบันไดนะคะ มันมีกี่ขั้น จนกว่าที่เราจะถึงข้างบนที่สุด ไม่ใช่ได้ขึ้นก้าวเดียวแล้วก็เรากระโดดนั่นมันก็ยากนะคะ เราก็พยายามไปทีละขั้น พอเราไปแล้วในที่สุดเราก็ถึงขั้นข้างบนที่สุดนะคะ เหมือนที่สาเนี่ยไปทีละขั้นทีละขั้นนะคะ แล้วก็ถึงได้เหมือนกันกับทุกคนนะคะ แล้วสาก็คิดว่าเพื่อนๆทุกคนก็ทำได้เหมือนกันกับสา สาว่าคนเราถึงไม่เขาบอกว่าไม่เก่ง แต่เราทำเราสู้เอาไม่ถอย วันหนึ่งก็เป็นของเรานะคะ เพื่อนๆ ค่ะ คลิปนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มาเห็นที่สาพูดว่า เอ่อ สาผ่านกฎมาแล้ว กว่าจะผ่านสาก็ใช้เวลาเป็นปีนะคะ แล้วก็ผ่านมาเพื่อนๆทุกคนก็ทำได้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆที่กำลังทำใหม่ แล้วก็จะได้มีกำลังใจเหมือนสา สาก็เป็นกำลังใจ สาก็ยังเข้าไป ดูเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เพื่อนๆ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันอยู่นะคะ แต่ว่าบางทีสาน่ะ ไม่ค่อยมีเวลาสาไม่ได้มาตอบคอมเมนต์ สาก็ไม่ได้มา ทำอะไรเยอะนะคะ แต่สาก็ขอบคุณ ที่ทุกคนให้สามา อันนี้จากใจจริงนะคะ ก็ขอบคุณที่ทุกคนที่ให้โอกาส คนที่เขาบอกว่าเราทำอะไรไม่ได้ เราก็ไม่ผ่าน แต่ก็มีคนที่หนุนหลังที่เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนได้ลูกๆ ทุกคนที่ช่วยเหลือที่เข้ามาดูคลิป แล้วก็บาง คลิปมันก็อาจจะมีประโยชน์ แต่บางคลิปมันก็อาจ คนอาจจะคิดว่าไร้สาระ มันก็แล้วแต่ เราจะ ไปเปลี่ยน ที่ความคิดของคนอื่นได้ คือที่เปลี่ยนได้ก็คือที่ตัวเรานะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากอีกครั้งนะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สู้ๆนะคะ ยังไงก็ผ่านกฎเหมือนสานี่แหละค่ะ